สวัสดีค่ะ ช่อง NokNoComment ค่ะ วันนี้พามาดูเมนูยอดนิยมเลย ต้องทานกันทุกคนแน่นอน ไข่เจียว อันนี้สูตรของเราเอง ไม่มีอะไรแน่นอนกับการทำอาหารนะคะ อยากใส่อะไรก็ใส่เลย ลุยลุยลุย ก็นี่ มีซีอิ๊วขาวนะคะ ส่วนผสมของเขา มีหอมซอย แล้วก็เตรียมพร้อมทุกสิ่งทุกอย่างตั้งกระทะเลย ลุยลุยอย่างเดียว เมนูที่ง่ายได้ใจฟาร์ม อร่อยชัวร์ ปลอดภัย เพราะว่าทำเอง <laughs> ทำเองทานเอง ไม่ใช่สิ้นคิดนะคะ <laughs> ง่ายๆ สบายๆ สไตล์ฉัน แล้วก็มีน้ำมันพืชเล็กน้อยนะคะ พอกระทะร้อนก็ใส่น้ำมันลงไป นี่เลย ง่ายๆ เห็นน้ำมันลงไปยังไม่ทันใส่ไข่ท้องร้องไปก่อนแล้ว วันนี้ไร้สาระนะคะ ไม่มีสาระนะคะ ก็แค่มาทักทาย นี่ค่ะ ใส่ไข่เรียบร้อย ดูสีสันสวยอยู่นะ ลองดู อ้าว พลิกแล้ว พลิกแล้ว พอจะรับประนะ โอ้ย ไม่ใช่ไม่ปฏิเสธนะคะ ไม่จริงๆ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องของเราด้วยนะคะ แล้วคลิปหน้าเจอกันใหม่จะมาไร้สาระให้ชมใหม่นะคะ บ๊ายบายค่ะ